สวัสดีครับ โอ๊ต ชาคริตนะครับ รถยนต์คันโปรด จริงๆอยากได้รถไฟฟ้านะตอนเนี้ยเพราะว่าด้วยด้วยระบบของมันเลยก็ในการใช้พลังงานที่ไม่สิ้นเปลืองต่อโลก แล้วก็ ทำให้เราประหยัดด้วยครับ เพราะว่าการถ่ายละครแต่ละครั้งเนี่ยเราออกต่างจังหวัดค่อนข้างเยอะ แล้ว ค่าน้ำมันมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ถ้าเรามีรถไฟฟ้าก็ อาจจะประหยัดไปได้ในระดับหนึ่งเลยสำหรับรถไฟฟ้านะครับโอ๊ตว่ามันขึ้นอยู่กับการวางแผนของเรามากกว่าครับ เพราะว่าในการที่เราจะออกทริปหรือว่าการไปทำงานไปทำธุระเนี่ยเราต้องรู้จุดมุ่งหมายอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าสมมุติเราจะต้องออกต่างจังหวัดเนี่ยเราก็สามารถเช็คได้ว่าเราจะออกเวลาไหน แล้วการใช้พลังงานของเราเนี่ยสามารถต้องเติมถึงจุดไหนเดี๋ยวสมัยนี้มันก็มีพวกแบบเออเขาเรียกอะไรนะ จุดชาร์จเพิ่มขึ้นมาบ้างแล้ว อาจจะไม่ได้เยอะเท่าตามความต้องการของของทุกคน อาจจะต้องมีต่อคิวกัน แต่รู้สึกว่า ถ้าเราวางแผนดีๆ วางแผนให้มันครอบคลุมในการเดินทางของเราเนี่ย มันสามารถเอ่อประหยัดค่าเดินทางไปได้เยอะครับ แล้วก็ performance อะไรมันก็ดี แล้วก็ ฟังก์ชันภายในรถอะไรก็โอเคมากเลยครับ ก็สำหรับผู้ชมรายการนะครับ แล้วก็แฟนคลับที่ดูอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้ถนนก็อยากให้ใจเย็นๆ อย่าใจร้อน แล้วก็ขับรถด้วยความระมัดระวัง แล้วก็มีสติทุกครั้งนะครับ แล้วก็อย่าลืมทำตามกฎหมายด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่สองเรื่องนะครับ ก็คือแคนสองแผ่นดิน แล้วก็คุณแม่แก้ขัดนะครับ ที่จะ อาจจะได้ถ่ายทำเสร็จในเร็วๆนี้นะครับ แล้วอาจฝากทุกคนติดตามด้วยครับ